สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บทพิสูจน์สติปัญญาของลุงตู่ ครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราเกือบจะใช้ชีวิตกันเป็นปกติ แม้โควิดจะระบาดหนักในประเทศอื่นทั่วโลก จนใครต่อใครชื่นชมประเทศไทยว่าสามารถจัดการกับโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก่อนจะถึงปีใหม่เพียงสัปดาห์เดียว เราก็พบกับการแพร่ระบาดของโควิดขนาดใหญ่ และรุนแรงกว่าการระบาดในครั้งแรก และกว่าจะพบนั้นก็ทำให้การแพร่เชื้อจากจุดเริ่มลุกลามไปไกลเกือบทั่วประเทศ จนยากจะควบคุมแล้ว จากตลาดกุ้งที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่กระจายไปสู่บ่อนการพนันที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกหลายแห่ง และต่อมาโควิดก็ทำให้รู้ว่ามีบ่อนการพนันเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ และทำให้ตำรวจที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นถูกคำสั่งย้ายออกนอกพื้นที่ จนถึงขณะนี้เราก็ไม่ได้ยินเลยว่าผู้มีอิทธิพลซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนเหล่านั้นถูกดำเนินคดีอะไร อาจเป็นเพราะถึงตอนนี้หลักฐานต่างๆไม่มีแล้ว และบ่อนบัดนี้ก็กลายเป็นอาคารที่ว่างเปล่าไปแล้ว กระทั่งทำให้มีการพูดกันอีกว่าเราควรจะมีบ่อนถูกกฎหมายหรือยัง เพราะเมื่อไม่มีการพนันถูกกฎหมาย ก็มีการลักลอบเล่นการพนันอยู่ดี และกลายเป็นบ่อเกิดให้เจ้าหน้าที่รัฐรับสวย หรือไม่คนไทยก็ออกไปเล่นยังบ่อนการพนันที่เปิดในประเทศเพื่อนบ้าน ตามแนวชายแดนของเราจึงมีคำถามว่าอย่างไหนที่ส่งผลดีและผลเสียต่อเศรษฐกิจของเรามากกว่ากัน กลับมาที่เรื่องโควิด แม้ครั้งนี้โควิดจะระบาดหนักกว่าครั้งแรก และมีตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันที่สูงมาก เราก็ไม่เห็นว่ารัฐจะใช้มาตรการที่เข้มข้นเหมือนกับครั้งแรก ราวกับว่ารัฐมีบทเรียนจากการจัดการในครั้งก่อนแล้วว่า มาตรการที่ใช้เข้มข้นจนเกินไป จนเรียกว่าการล็อกดาวน์นั้นไม่สามารถจำกัดวงการแพร่กระจายได้ง่ายขึ้น แต่ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวง จนรัฐไม่กล้ากลับไปใช้มาตรการนั้นอีก กระนั้นก็มีคำถามอยู่ดีว่า หากไม่มีมาตรการล็อกดาวน์เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่ทำให้การควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโรค ลุกลามกว้างไกล และป้องกันได้ยากขึ้น ก็ย่อมจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ เช่นเดียวกันหรือไม่หรือว่าถึงตอนนี้รัฐบาลประเมินแล้วว่าการล็อกดาวน์แม้จะควบคุมโรคได้ง่ายกว่า แต่จะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจมากกว่า แน่นอนว่าถ้าเราฟังกระแสสังคมตอนนี้ มีคนที่ร้องเรียนให้รัฐบาลล็อกดาวน์และใช้มาตรการที่เข้มข้นแบบครั้งแรก เพราะเชื่อว่าสามารถจัดการกับเชื้อโรคได้ง่ายกว่าขณะเดียวกันก็มีคนไม่เห็นด้วย เพราะจะกระทบกับวิถีชีวิต โดยเฉพาะคนที่มีรายได้ไม่ประจำ หรือไม่มีเงินเดือน หรือเกรงว่าจะตกงาน เพราะรอบที่แล้วมีคนตกงานจำนวนมาก ธุรกิจปิดตัวเอง แม้รัฐบาลจะเยียวยาเงินจำนวนหนึ่ง หรือมีมาตรการในการอุ้มธุรกิจต่างๆ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ และได้รับกันไม่ทั่วถึง เพราะมีงบประมาณจำกัด นอกจากนั้นเห็นได้ชัดว่าในครั้งนี้ รัฐเองก็พยายามหลีกเลี่ยงคำว่าล็อกดาวน์ ราวกับว่าคำคำนี้เป็นคำละเอียดอ่อน จนนายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค ใช้คำว่าเขตควบคุมสูงสุดและเข้มงวดแทน นอกจากนั้นก่อนหน้านี้หมอทวีศิลป์กล่าวว่ามีคำตอบอยู่ในคำถามเมื่อไหร่ก็ตามที่สบคต้องประกาศว่าเป็นการล็อกดาวน์หมายถึงว่าคำสั่งนี้จะทำให้กระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจกระทบต่อการหารายได้ของทุกคนก็ต้องมีการเยียวยาซึ่งเป็นภาระของภาษีเงินของทั้งประเทศซึ่งในตอนนี้เราเผชิญอยู่ในการตกต่ำของเศรษฐกิจทั่วโลกและของไทยเราเองการใช้มาตรการต่างๆเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายต้องเสียต้องเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนต้องลำบากกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เราสามารถกระจายความรับผิดชอบร่วมมือกันไปได้ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากทำมาหากินอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราเคยทำกันมาแต่ต้องเป็นรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ต้องปฏิบัติและในการติดเชื้อขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกมากมายซึ่งคำพูดดังกล่าวของหมอทวีศิลป์ถูกนำไปตีความว่ารัฐไม่สามารถรองรับภาระทางการเงินในการเยียวยาหากต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์นั่นเอง ในขณะที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเราก็ไม่อยากไปล็อกดาวน์ทั้งประเทศเพราะเรารู้ว่าปัญหามันคืออะไรท่านล็อกดาวน์ตัวเองกันได้บ้างไหมมันอยู่ที่ทุกคนอะนะถ้าเราไม่อยากไปติดเชื้อเราก็ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้าน สิบสี่ถึงสิบห้า วันถ้าทุกคนคิดแบบนี้ก็จะปลอดภัยคัดกรองคนได้มากขึ้นแต่ถ้ายังไปมาหาสู่กันทั้งหมดมันตรวจสอบคน เจ็ดสิบ ล้านคนไม่ไหวหรอกเมื่อถามว่าจะมีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการและประชาชนหรือไม่เช่นการพักชำระหนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าของเก่ายังไม่จบเลยพักกันใหม่ก็ต้องมาดูว่าอะไรจะทำต่อก็ทำให้ทำอย่างไรต้องหาต้องมีวิธีการหาเงินมาใช้ด้วยถ้ายังบอกว่าต้องช่วยต้องช่วยแต่เงินเอาจากไหนมาไม่ได้เลยมันก็จบหมดแหละ คำพูดของนายกรัฐมนตรีก็ยิ่งสะท้อนชัดเจนว่าสิ่งที่รัฐไม่สามารถใช้มาตรการเข้มข้นเพื่อล็อกดาวน์ทั้งประเทศได้นั้นก็เพราะรัฐมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้นั่นเอง ดังนั้นคิดว่าคำถามที่ประชาชนจะถามต่อไปก็คือหากไม่ใช้ล็อกดาวน์แล้วรัฐบาลมีแนวทางที่จะควบคุมการแพร่เชื้อให้ลดลงอย่างรวดเร็วได้อย่างไรและหากมีตัวเลขที่สูงขึ้นเรื่อยๆจะมีความพร้อมและศักยภาพในการรับมือกับผู้ติดเชื้อได้สูงสุดเพียงไหนเพราะถึงตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาไม่หายก็สูงกว่าที่รักษาหายไปแล้วมากคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำมาหากินจากการประกอบอาชีพก็ตั้งคำถามว่าจะกลับมาประกอบอาชีพตามปกติได้อย่างไรเมื่อไรและผลกระทบที่สูญเสียไปจนอาจจะไม่สามารถรักษาธุรกิจเอาไว้ได้นั้น รัฐจะมีมาตรการที่จะช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรสิ่งเหล่านี้รัฐบาลควรจะมีมาตรการที่ชัดเจนออกมา นอกจากนั้นประชาชนกำลังตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะสามารถหาวัคซีนมาให้ประชาชนได้เมื่อไหร่แม้ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จะบอกว่าในระยะเวลาสามเดือนนี้จะได้เข้ามาสองล้านโดสก่อนซึ่งก็ต้องเตรียมแผนว่าจะฉีดให้ใครบ้างตามลำดับความเร่งด่วนและที่เหลืออีกยี่สิบหกล้านโดสจะเข้ามาในระยะต่อไปและได้สั่งเพิ่มเติมไปอีกสามสิบห้าล้านโดสแน่นอนว่าเมื่อเราได้วัคซีนแล้วโดยหลักจะต้องฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงคือบุคลากรทางการแพทย์ก่อนแต่ประชาชนจำนวนมากก็มีคำถามว่าพวกเขาจะได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่เมื่อต้องใช้คนละสองโดสทำไมรัฐบาลไม่วางแผนจัดหาวัคซีนให้ได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดสเพื่อให้ครอบคลุมประชาชนทั้งประเทศเช่นเดียวกับอินโดนีเซียที่รัฐตั้งเป้าจะฉีดให้กับประชาชนกว่าสองร้อยล้านคนครบทุกคน หรือตั้งคำถามว่าทำไมเราจึงจัดการกับวัคซีนได้ล่าช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านทำไมประเทศอื่นเช่นสิงคโปร์เขาได้รับการฉีดวัคซีนไปจำนวนหนึ่งแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นคำถามที่รัฐบาลจะต้องรีบตอบและทำความเข้าใจกับประชาชนเพราะให้จับตาดูเลยว่าในอนาคตแรงกดดันที่โถมเข้าใส่พลเอกประยุทธ์ก็คือความล่าช้าของการได้รับวัคซีนนี่เอง แม้พลเอกประยุทธ์จะโชคดีจากวิกฤตการเมืองที่ชะงักไปในขณะนี้แต่สถานการณ์โควิดครั้งนี้ก็จะเป็นตัวสะท้อนว่าพลเอกประยุทธ์มีความสามารถมีสติปัญญาที่จะนำพาประเทศให้ก้าวพ้นวิกฤตครั้งนี้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ